ใบไม้
ใบไม้หมดเกลี้ยงเลยครับ นี่แหละครับ เจ้าของบ้านถึงมีแมลงกำลังบุกรุกอาละวาดอย่างแรง กัดกินใบไม้หมดเกลี้ยงแล้วครับ จะเป็นโล้นแล้วครับต้นไม้โล้นสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับมันเป็นมานานยัง
อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะประมาณเดือนหนึ่งแล้วมันเริ่มมากัดกินตอนแรกเราก็ไม่รู้เราไม่เห็นเนาะแต่พอทีนี้พอมันกัดกินเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยเรามองไปอ้าวมันเป็นตัวแมลงแต่หนูรู้จักแต่ชื่อภาษาเขมรเนาะเขาเรียกติงอาแต่ภาษาไทยหนูไม่รู้จักแล้วก็เวลาที่โดนมันโดนตัวมันเนี่ยมันจะมีพิษทำให้ร่างกายเราปวดแสบปวดร้อนมันขึ้นผื่นตัวใหญ่เลยค่ะขึ้นผื่นแล้วก็ปวดปวดคล้ายๆกับ จะพูดยังไงดีมันไม่เหมือนแมงต่อยมันไม่เหมือนผึ้งต่อยผึ้งต่อยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่นี่มันปวดเข้าไปแสบเข้าไปในผิวหนังเรานะคะ
ครับ
แล้วก็เหมือนตัวพิษมันอ่ะจะวิ่งอย่างตอนเนี้ยที่โดนเนี่ยมันจะพิษมันจะวิ่งเหมือนวิ่งแล่นมาถึงตัว
แสบร้อน
รักแร้เลยนะคะใช่แสบร้อนแล้วก็
แสบร้อน แล้วไปหาหมอบางอย่างครับ
ยังค่ะตอนนี้คือล้างตอนแรกที่โดนก็คือล้างด้วยน้ำก่อนไม่รู้นะคะแต่ก็ล้างด้วยน้ำล้างพิษมันก่อนแล้วก็เอา มะนาวมาเช็ด มันก็ แผลมันก็ดีขึ้นมันก็ค่อยหายดีขึ้น
ดีขึ้นไหม ดีขึ้น อ๋อนี่คือวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้น
ค่ะ แก้ ปัญหาเบื้องต้นค่ะ
อ๋อรักษาเบื้องต้น
นะคะ
นี่แหละครับคืออาการของ หนอน
เป็นตัวหนอนสีเขียวเล็กๆอะค่ะมีขนใช่เวลาโดนแล้วคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยมันอันตรายมากเลยค่ะสำหรับเด็กสำหรับทุกคนเลยไม่แค่สำหรับเด็กที่บ้านนี้มีเด็กอยู่2-3
สีเขียว มีขนด้วยฮะมีขนด้วย
คนด้วยค่ะ
โอ้เด็กโดนด้วย
ก็เลยแบบว่า เด็กก็โดนค่ะเด็กโดนเนี่ยโดนตรงนี้หมดเลย โดนตรงตัวที่เป็นของ ซี่โครงอะค่ะ
โอ้โหน่ากลัว
หมดเลยนะคะมันน่ากลัวก็เลยอยากที่จะบอก
ครับผมตอนนี้ได้แจ้งไปที่หน่วยงานไหนบ้างครับ
ตอนนี้เราแจ้งไปที่ตัวแทน หน่วยงานของเทศบาลนะคะที่เป็นท่านสททั้งหลายอะไรเงี้ยแต่ท่านก็แจ้งให้แต่ว่ายังไม่มีหน่วยงาน
ไหนเข้ามาดูแล
มา เข้ามาดูแลเข้ามารับผิดชอบอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับผมนี่คือปัญหาที่
ค่ะ
กำลังมีตัวหนอนครับกำลังบุกอาละวาดกัดกิน
คือมันเยอะเกินค่ะตอนนี้มันหมดแล้วค่ะ
ต้นไม้ใบไม้เยอะเต็มไปหมดเลยครับ
ตอนนี้มันหนึ่งต้นนี้มันหมดไปแล้วโล้นเลยมันก็ตอนนี้มันไปทั่วเลยค่ะมันไปทั่วเลยเนี่ยไม่รู้ว่ามันไปถึงไหนตรงไหนแล้ว เลยเนี่ย มัน เวลาโดนแล้วเนี่ยมันจะขึ้นผื่นเนี่ยเจ็บปวดแสบปวดร้อนเนี่ยมันปวดเข้าตามข้อมือเลย
ไหนดูสิแผล
เนี่ย
โอ้
แป๊บเดียวเองเนี่ยมันขึ้น
คันไหมครับ
คันด้วยเจ็บด้วยค่ะมันเจ็บมากกว่ามันเจ็บเข้าไปข้างในมันเจ็บลึกอ่ะ
แล้วมีคนโดนแมลงกัดเยอะไหม
มีค่ะพ่อโดนหลานโดน แล้วก็เนี่ยพี่สาวโดน เยอะมากเลยเต็มต้น มันลามไปเต็มต้นมันกินใบไม้จะหมดแล้วเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ย
ต้นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นต้นกระดังงามั้ง กระดังงาส่วนอันนี้เนี่ยมันกินต้นมะม่วงหมดแล้ว มะม่วงเนี่ยเห็นไหมทั้งยอดเนี่ย หายหมดเลยไม่มีเลย ตัวหนอนตัวนี้ที่บอกนะคะตอนแรกเนี่ยก็คือบอกว่ามันกินตัวที่เป็นของต้นมะม่วงข้างหน้าบ้านเนี่ยข้างๆบ้านเนี่ยค่ะกินหมดแล้วตอนนี้เนี่ยมันกำลังขยายคือมันจะไปทุกที่เลยตอนนี้ก็คือ ลามมาถึงต้นนี้แล้วก็ลามไปถึงต้นนู้นที่หน้าบ้านของพี่สาวบางส่วนเนี่ยมันตกลงพื้นแล้วมันก็คลานไปทั่วเลยซึ่งมันเป็นอันตรายต่อเด็กแล้วก็ ผู้ใหญ่นะแมลงตัวนี้มันมีพิษแบบว่าถ้าสมมติว่าใครโดนเนี่ยนะคะก็คือ มันจะขึ้นเป็นผื่นแดงเลยค่ะกระจายทั่วบริเวณอย่างเช่นตอนนี้โดนที่แขนเนี่ยนะคะแล้วก็ในส่วนของนี้ตัวพิษของมันเนี่ย มันร้ายแรงจริงเลยค่ะนอกจากว่าเราจะปวดแสบปวดร้อนแล้วนะคะ
เป็นผื่นแดงเลย
มันมีความรู้สึกว่าเหมือนตัว
อะไรตัววิ่งอยู่ข้างใน
เส้นประสาทเราเนี่ยมันชาไปถึงตัวที่เป็นต้นแขนเจ็บไปถึงตัวที่เป็นต้นแขนถึงรักแร้เลยค่ะเนี่ยตัวนี้นะคะ
นี่แหละครับ
ตัวอันตรายค่ะ
หนอนตัวนี้อันตรายมากเลยครับนี่ โอ้โห
ถ้าสมมติว่าโดนเยอะๆปลิดชีวิตได้นะคะเนี่ย
ครับ
โดนตัวสองตัวนี้ไม่เป็นไรเนี่ยถ้าโดนเยอะๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเต็มพื้นข้างล่างเลยค่ะไม่รู้ว่ามันจะคลานไปทั่วบ้านตอนไหน นะคะฝากให้มีหน่วยงานมาช่วยดูแลหน่อยนะคะเนี่ยตกมาจากต้นไม้ตอนนี้มันกินใบไม้หมดแล้วมันก็เลยตกมาเนี่ยอยู่ข้างล่างบ้านเนี่ยตัวหนอน ตัวเนี้ยค่ะ เห็นน่ารักแบบนี้นะมีพิษร้ายแรงนะคะเนี่ยกำลังลามมาถึงตรงนี้แล้วค่ะเนี่ยจากตรงนู้นเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะประกัดกินใบตรงนี้หมดแล้วเนี่ย เป็นเหมือนกันหมดเลยเนี่ยแสดงว่ามันกำลังคลานเข้าไปทั่วพื้นที่ของบ้านแล้วค่ะมันเป็นอันตรายต่อคนอยากให้มีหน่วยงานมารับผิดชอบมาช่วยดูแลหน่อยนะคะ
นี่ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ